นิยายวาย เมื่อบุหรี่ตกหลุมรักไม้ขีดไฟ ตอนที่เก้าสิบหายไปอีกแล้ว ชยาอี้ชิวพูดจบก็ยื่นหน้าเข้ามาจ้องชุยหังใกล้ๆพักหนึ่งแล้วส่งยิ้มให้เขาก่อนที่จะเดินออกไป ชุยหังเหมือนจะยังดึงสติกลับมาไม่ได้ เมื่อกี้นี้ชยาอี้ชิวมาที่นี่อย่างนั้นหอรออ เหลาอู่ทำไมเพื่อนบ้านเกิดนายถึงเอาแต่ซื้อของมาให้นายตลอดเลยล่ะ ถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังตอบไปว่าเงินเยอะคงไม่มีที่ให้ใช้เงินมัง จริงหรือเปล่าเนี่ยตรงที่ฉันมีที่ให้นะ ถังเฉิงพูดล้อเล่นขึ้นมา วังเฉียงพูดขึ้น เหล่าซื่อนายคิดจะทำอะไร ฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรนะ ฉันอิจฉาไม่ได้หรือไง ถังเฉิงว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเปิดเทอมเหมือนพวกรุ่นพี่ปีสองปีสามจะนัดรวมตัวให้ทุกคนจัดงานเลี้ยงมิตรภาพคนบ้านเดียวกันขึ้นมาครั้งหนึ่ง บางทีพวกรุ่นพี่ปีสี่ก็อาจจะมาร่วมด้วยเหมือนกัน จู่ๆจังเผิงก็พูดขึ้นมา ในเวลานั้นชุยหังรู้สึกสนอกสนใจจนต้องถามออกไปว่าอะไรคืองานเลี้ยงมิตรภาพคนบ้านเดียวกันหรอ ก็คือนักศึกษาที่มาจากแต่ละจังหวัด แต่ละเมืองจะแบ่งตามเมืองจัดงานรวมตัวกัน เพื่อทำความรู้จักกันในอนาคตจะได้สามารถดูแลช่วยเหลือกันได้ ทั้งในชมรมนักศึกษาสโมสรนักศึกษาแต่ละสโมสรต่างก็ช่วยเหลือพวกของตัวเองทั้งนั้น พวกนายไม่รู้เรื่องนี้หรอ จู่ๆจังเผิงก็เปลี่ยนเป็นเริ่มพูดมากขึ้นมาแล้ว ชุยหังรีบถามขึ้นว่า เหล่าซานนายรู้ได้ยังไงอะ เพื่อนร่วมห้องชั้นเก่าของฉันก็อยู่สาขานี้เหมือนกัน ตอนนี้อยู่ปีสองแล้ว จังเผิงว่า นายเรียนซ้ำหรอ ชุยหังเอ่ยถาม อืมเรียนซ้ำปีหนึ่ง จังเผิงยังคงแสดงสีหน้าแบบเดิม แต่ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นก็ทำให้พวกเขาทุกคนเข้าใจการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดแล้ว ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกภายในใจตอนนี้คืออะไร คือผิดหวังหรือว่าเป็นความรู้สึกยากที่จะยอมรับได้ อันที่จริงในโลกใบนี้มันก็ไม่เคยยุติธรรมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ หลังจากชุยหังถามต่ออีกสองสามประโยคก็ไม่ได้กังวลหรือสนใจอะไรอีก ในเมื่อเขาชอบพวกชมรมศิลปะอะไรพวกนั้น สถานที่แบบนั้นคงจะไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันหรือไม่หรอกมั้ง หรือจะให้เหตุผลแค่ว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวกัน ให้คนที่ร้องเพลงไม่ได้ไปร้องเพลง ให้คนที่เต้นไม่ได้ไปเต้นเพื่อทำลายงานเลี้ยงให้มันเละไปเลยแบบนั้นหรือยังไงล่ะ เห็นได้ชัดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็นอนพักผ่อนอยู่ในห้องพักอีกพักหนึ่ง ชุยหังเอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ตลอด กำลังคิดว่าจะตอบชยาอี้ชิวว่ายังไงดี แต่พอคิดคำตอบออกมาได้หลากหลายแบบแล้ว สุดท้ายต่างก็เป็นเพราะรู้สึกไม่พึงพอใจ ไม่ค่อยจริงใจ หรือเพราะเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาต้องค่อยๆลบมันทิ้งไปเหมือนเดิมทุกครั้ง ช่วงบ่ายเป็นไปอย่างที่คิดโจเฉวียนประกาศบอกทุกคนว่าการฝึกทหารจะดำเนินไปตามปกติ เหล่านักศึกษาที่พักผ่อนมาตลอดช่วงเช้ารู้สึกแทบไม่อยากขยับเขยื้อน การที่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างตะกละตะกลามมาตลอดทั้งช่วงเช้ามันสบายมากจริงๆ พอคิดว่าจะต้องไปเจอหน้าหลูจื้ออีกก็ทำเอาชุยหังถึงกับหัวโตขึ้นมาเลยทีเดียว เรื่องเมื่อตอนเช้าเขาคงไม่ลืมมันหอรออกอ ตัวเองพูดกับเขาไปตั้งเยอะแยะเดาว่าในหัวสมองตอนนี้คงจะมีความคิดปรากฏขึ้นมาว่าเล่นบ้าอะไร ความคิดแบบนั้นสำหรับผู้ชายแท้อกสามศอกคนหนึ่งมันก็เป็นเหมือนยาพิษเป็นสิ่งของที่แตะต้องไม่ได้ แต่ละคนเดินอืดอาดยืดยาดมาจนถึงสนามกีฬาทุกคนต่างก็รู้สึกว่าฝนเมื่อเช้ามันช่างตกได้ทันเวลาเกินไปแล้ว ขนาดแสงอาทิตย์ในยามบ่ายยังร้อนแรงได้มากขนาดนี้ทำให้คนรู้สึกทนแทบไม่ไหว ครูฝึกทุกคนกำลังยืนรออยู่ตรงกลางสนามกีฬาแต่ดูเหมือนว่าจะขาดใครคนหนึ่งไป ตอนที่ชุยหางกวาดสายตามองไปในกลุ่มคนเหล่านั้น ดูเหมือนจะมองไม่เห็นหน้าของหลูจื้อเลย เขาแอบสงสัยนิดหน่อยไม่รู้ว่าหลูจื้อมีธุระด่วนเข้ามาชั่วคราวหรือเป็นเพราะไปหลบอยู่ที่ไหนกันแน่ เพียงไม่นานครูฝึกประจำห้องสองก็เดินเข้ามาหาแล้วเอ่ยถามออกมาว่าใครเป็นรักษาการหัวหน้าห้องของพวกนายตอนนี้ โจเฉวียนตะโกนขึ้นมาจากทางด้านหลังรายงานครูฝึกผมครับ นำทีมของพวกนายไปรวมกับทีมห้องของพวกเราทางด้านโน้นครูฝึกประจำห้องสองกล่าว ชุยหังเข้าใจในทันทีดูเหมือนว่าหลูจื้อจะไม่มาจริงๆสินะ หรือว่าเขาจะถูกชุยหังทำให้ตกใจไปแล้วก็เลยไม่กล้าจะพูดอะไรมากอีกเพราะไม่อยากจะทอดทิ้งใครคนหนึ่งไปอย่างนั้นหอรออ ตอนที่เก้าสิบเอ็ดยังไม่ทันได้บอกลา ในใจของชุยหางสับสนวุ่นวายไปหมดเดิมทีกลัวว่าจะต้องเจอหน้าหลูจื้อแต่พอตอนนี้ไม่เจอเขาก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาเป็นเพราะตนจริงๆหรือเปล่านะ ครูฝึกครับครูฝึกประจำห้องของพวกเราล่ะครับเหลียงจื้อเอ่ยถามออกไป ครูฝึกประจำห้องสองพูดขึ้นว่าเขามีธุระนิดหน่อยช่วงบ่ายวันนี้ฉันจะเป็นคนดูแลพวกนาย ถ้าอย่างนั้นเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ครับเหลียงจื้อถามเพิ่มไปอีกประโยค ไม่รู้เรื่องนี้ต้องรอดูคำสั่งจากเบื้องบนนะคำพูดของครูฝึกประจำห้องสองเผยสาเหตุการหายตัวไปของหลูจื้อออกมาแล้วดูเหมือนจะไม่ใช่เพราะเรื่องแฟนสาวแล้วก็ไม่ใช่เพราะชุยหังแต่เป็นเพราะเบื้องบนต่างหาก หลังจากที่อารมณ์ของชุยหางผ่อนคลายลงไปนิดหน่อยแล้วทันใดนั้นเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าหากเบื้องบนสั่งให้หลูจื้อไปล่ะถ้าเป็นแบบนั้นตัวเองก็จะไม่มีโอกาสได้เจอหน้าหลูจื้ออีกแล้วแล้วก็ไม่สามารถอธิบายกับเขาด้วยว่าคำพูดที่ตนพูดไปเมื่อเช้านี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เขาพูดแบบส่งเดชเท่านั้น อีกอย่างเขาก็อาจจะยื่นคำร้องกับเบื้องบนไปแล้วว่าในกลุ่มของนักศึกษากลุ่มนี้มีคนแปลกประหลาดอย่างเขาอยู่ ดังนั้นจึงอยากจะกลับเข้ากรม ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้แบบไหนก็ตามท้ายสุดแล้วก็คือเขาจะไม่ได้เจอหลู่จื้อแล้ว และไม่ทันแม้แต่จะบอกว่าลาก่อนสักคำเลยด้วย ทุกคนเหมือนจะกำลังแอบกระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกัน แต่เสียงไม่ได้ดังมากนัก เอาล่ะแถวสองแถวสามทั้งหมดตอนเรียงหนึ่งแลขวามองระเบียบแถว ครูฝึกประจำห้องสองสั่ง นักเรียนห้องสองห้องสามต่างก็ขยับเข้าไปยืนประจำที่ของตัวเองอย่างรวดเร็ว ห้องสองก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่ง ส่วนห้องสามก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ครูฝึกประจำห้องสองยังเหมือนจะจงใจเดินมาหยุดตรงหน้าของชุยหังด้วย ก่อนจะใช้สายตาลึกซึ้งสนใจมองมาที่เขาครู่หนึ่งด้วย แย่แล้วชุยหังกำลังคิดว่าดูเหมือนตอนนี้ที่หลู่จื้อต้องไปจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาแน่นอน แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้ามันรุนแรงขนาดนั้นเลยหอรออ ตนก็แค่พูดอะไรออกไปนิดหน่อยเท่านั้น ยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย วันนั้นตัวเองถึงกับจูบเขาด้วยซ้ำ ก็ไม่เห็นเขาจะอะไรเลย หรือว่าวันนี้เขาตั้งใจอยากจะล้างสมองชุยหัง แต่ผลปรากฏว่าเขาเกือบจะถูกชุยหังวางยาพิษแทน ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเสียหน้า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตอนนี้ชุยหังมีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นก็คือที่หลู่จื้อไปมันมีความเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแน่นอน ความคิดนี้มันทำให้ระบบความคิดที่ต้องรับผิดชอบของเขาหนักอึ้งขึ้นมา ถึงแม้ว่าตัวเองจะเพิ่งรู้จักกับหลู่จื้อได้ไม่นาน แต่ก็มักจะรู้สึกเสมอว่าสำหรับในใจของชุยหางแล้วเขาเหมือนทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ อย่างน้อยในช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็คงจะไม่มีทางที่จะลบมันออกไปได้แน่ เตรียมเท้าสัญญาณหนึ่งขยับหนึ่งหนึ่งครูฝึกประจำห้องสองไม่รอช้าพูดมากไร้สาระและเริ่มการฝึกทันที เป็นเพราะจำนวนคนค่อนข้างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาอยู่นานกว่าจะครบรอบ แล้วหลังจากนั้นถึงจะตะโกนสั่งคำสั่งต่อไปได้ และแน่นอนว่าแบบนี้ยิ่งทำให้พวกเขาเหนื่อยมากขึ้นไปอีก แต่ทว่าชุยหังกลับรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าภายในใจมันเกินกว่าความเหนื่อยล้าทางร่างกายของเขาไปแล้ว เหมือนว่าตัวเขามันชาไปหมดแล้วยังไงอย่างนั้น ความรู้สึกเหมือนมีสิ่งของบางอย่างเพิ่งจะผ่านข้างกายของเขาไป แล้วก็เดินหายจากไปเลยอะไรแบบนั้น เขานึกถึงชยาอี้ชิวขึ้นมาเขารู้แล้วว่าตัวเองควรจะให้คำตอบอะไรกับเขาดี สำหรับคนที่ตนเองไม่สามารถตัดสินใจที่จะรักได้ ก็อย่าไปรบกวนความสุขของเขาเลยจะดีกว่า การที่พวกเขาทั้งคู่ต่างยืนอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเพื่อนหรือเพื่อนบ้านเกิดเดียวกันธรรมดาธรรมดาแบบนี้มันก็ดีมากแล้ว ตลอดทั้งช่วงบ่ายหลูจื้อก็ไม่กลับมาอีกเลย ด้านชุยหังก็เอาแต่ทำหน้าอมทุกข์ดูไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เหลียงจื้อหันมาถามเขาก็บอกแค่ว่าเป็นเพราะอากาศร้อนเกินไปเท่านั้น โดยเฉพาะอากาศร้อนหลังจากที่ฝนตกตลอดช่วงเช้าแบบนี้ยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้นไปอีก พระอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนตัวลงไปทางด้านทิศตะวันตกอย่างช้าๆแต่ว่ายังไม่ทันได้ลับลงไป บนถนนริมสนามกีฬามีรถทหารคันหนึ่งวิ่งเข้ามาคล้ายๆกับคันที่หลู่จื้อเคยขับมันในครั้งแรกที่เจอกันวันนั้น ทุกคนต่างก็หันไปมองทิศทางดังกล่าวบรรดาครูฝึกเดินเข้ามารวมตัวกันแล้วมองไปทางนั้น มีใครคนหนึ่งลงมาจากรถสวมชุดเหมือนกันกับบรรดาครูฝึกทุกคนสวมหมวกห่อตาลใบใหญ่แต่ทว่ารูปร่างมองไปแล้วดูอ้วนนิดหน่อย ครูฝึกประจำห้องสองดูเหมือนจะจำคนคนนั้นขึ้นมาได้ในทันทีก่อนจะพูดพึมพำขึ้นมาหนึ่งประโยคว่าเขามาทำไมเนี่ย ตอนที่เก้าสิบหายไปอีกแล้วชยาอี้ชิวพูดจบก็ยื่นหน้าเข้ามาจ้องชุยหังใกล้ๆพักหนึ่งแล้วส่งยิ้มให้เขาก่อนที่จะเดินออกไป ชุยหังเหมือนจะยังดึงสติกลับมาไม่ได้เมื่อกี้นี้ชยาอี้ชิวมาที่นี่อย่างนั้นหอรออ เหลาอู่ทำไมเพื่อนบ้านเกิดนายถึงเอาแต่ซื้อของมาให้นายตลอดเลยล่ะ ถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังตอบไปว่าเงินเยอะคงไม่มีที่ให้ใช้เงินมัง จริงหรือเปล่าเนี่ยตรงที่ฉันมีที่ให้นะถังเฉิงพูดล้อเล่นขึ้นมา วังเฉียงพูดขึ้นเหล่าซื่อนายคิดจะทำอะไร ฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรนะฉันอิจฉาไม่ได้หรือไงถังเฉิงว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเปิดเทอมเหมือนพวกรุ่นพี่ปีสองปีสามจะนัดรวมตัวให้ทุกคนจัดงานเลี้ยงมิตรภาพคนบ้านเดียวกันขึ้นมาครั้งหนึ่งบางทีพวกรุ่นพี่ปีสี่ก็อาจจะมาร่วมด้วยเหมือนกันจู่ๆจังเผิงก็พูดขึ้นมา ในเวลานั้นชุยหังรู้สึกสนอกสนใจจนต้องถามออกไปว่าอะไรคืองานเลี้ยงมิตรภาพคนบ้านเดียวกันหรอ ก็คือนักศึกษาที่มาจากแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองจะแบ่งตามเมืองจัดงานรวมตัวกันเพื่อทำความรู้จักกันในอนาคตจะได้สามารถดูแลช่วยเหลือกันได้ทั้งในชมรมนักศึกษาสโมสรนักศึกษาแต่ละสโมสรต่างก็ช่วยเหลือพวกของตัวเองทั้งนั้นพวกนายไม่รู้เรื่องนี้หรอจู่ๆจังเผิงก็เปลี่ยนเป็นเริ่มพูดมากขึ้นมาแล้ว ชุยหังรีบถามขึ้นว่าเหล่าซานนายรู้ได้ยังไงอะ เพื่อนร่วมห้องชั้นเก่าของฉันก็อยู่สาขานี้เหมือนกัน ตอนนี้อยู่ปีสองแล้วจังเผิงว่า นายเรียนซ้ำหรอชุยหังเอ่ยถาม อืมเรียนซ้ำปีหนึ่งจังเผิงยังคงแสดงสีหน้าแบบเดิม แต่ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นก็ทำให้พวกเขาทุกคนเข้าใจการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดแล้ว ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกภายในใจตอนนี้คืออะไรคือผิดหวังหรือว่าเป็นความรู้สึกยากที่จะยอมรับได้ อันที่จริงในโลกใบนี้มันก็ไม่เคยยุติธรรมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ หลังจากชุยหังถามต่ออีกสองสามประโยคก็ไม่ได้กังวลหรือสนใจอะไรอีก ในเมื่อเขาชอบพวกชมรมศิลปะอะไรพวกนั้น สถานที่แบบนั้นคงจะไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันหรือไม่หรอกมั้ง หรือจะให้เหตุผลแค่ว่าเป็นเพื่อนบ้านเดียวกัน ให้คนที่ร้องเพลงไม่ได้ไปร้องเพลง ให้คนที่เต้นไม่ได้ไปเต้นเพื่อทำลายงานเลี้ยงให้มันเละไปเลยแบบนั้นหรือยังไงล่ะ เห็นได้ชัดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็นอนพักผ่อนอยู่ในห้องพักอีกพักหนึ่ง ชุยหังเอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ตลอด กำลังคิดว่าจะตอบชยาอี้ชิวว่ายังไงดี แต่พอคิดคำตอบออกมาได้หลากหลายแบบแล้ว สุดท้ายต่างก็เป็นเพราะรู้สึกไม่พึงพอใจ ไม่ค่อยจริงใจหรือเพราะเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาต้องค่อยๆลบมันทิ้งไปเหมือนเดิมทุกครั้ง ช่วงบ่ายเป็นไปอย่างที่คิดโจเฉวียนประกาศบอกทุกคนว่าการฝึกทหารจะดำเนินไปตามปกติ เหล่านักศึกษาที่พักผ่อนมาตลอดช่วงเช้ารู้สึกแทบไม่อยากขยับเขยื้อน การที่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างตะกละตะกลามมาตลอดทั้งช่วงเช้ามันสบายมากจริงๆ พอคิดว่าจะต้องไปเจอหน้าหลูจื้ออีกก็ทำเอาชุยหังถึงกับหัวโตขึ้นมาเลยทีเดียว เรื่องเมื่อตอนเช้าเขาคงไม่ลืมมันหอรออกอ ตัวเองพูดกับเขาไปตั้งเยอะแยะเดาว่าในหัวสมองตอนนี้คงจะมีความคิดปรากฏขึ้นมาว่าเล่นบ้าอะไร ความคิดแบบนั้นสำหรับผู้ชายแท้อกสามศอกคนหนึ่งมันก็เป็นเหมือนยาพิษเป็นสิ่งของที่แตะต้องไม่ได้ แต่ละคนเดินอืดอาดยืดยาดมาจนถึงสนามกีฬาทุกคนต่างก็รู้สึกว่าฝนเมื่อเช้ามันช่างตกได้ทันเวลาเกินไปแล้ว ขนาดแสงอาทิตย์ในยามบ่ายยังร้อนแรงได้มากขนาดนี้ทำให้คนรู้สึกทนแทบไม่ไหว ครูฝึกทุกคนกำลังยืนรออยู่ตรงกลางสนามกีฬา แต่ดูเหมือนว่าจะขาดใครคนหนึ่งไป ตอนที่ชุยหางกวาดสายตามองไปในกลุ่มคนเหล่านั้น ดูเหมือนจะมองไม่เห็นหน้าของหลูจื้อเลย เขาแอบสงสัยนิดหน่อยไม่รู้ว่าหลูจื้อมีธุระด่วนเข้ามาชั่วคราวหรือเป็นเพราะไปหลบอยู่ที่ไหนกันแน่ เพียงไม่นานครูฝึกประจำห้องสองก็เดินเข้ามาหาแล้วเอ่ยถามออกมาว่าใครเป็นรักษาการหัวหน้าห้องของพวกนายตอนนี้ โจเฉวียนตะโกนขึ้นมาจากทางด้านหลังรายงานครูฝึกผมครับ นำทีมของพวกนายไปรวมกับทีมห้องของพวกเราทางด้านโน้นครูฝึกประจำห้องสองกล่าว ชุยหังเข้าใจในทันทีดูเหมือนว่าหลูจื้อจะไม่มาจริงๆสินะ หรือว่าเขาจะถูกชุยหังทำให้ตกใจไปแล้วก็เลยไม่กล้าจะพูดอะไรมากอีกเพราะไม่อยากจะทอดทิ้งใครคนหนึ่งไปอย่างนั้นหอรออ ตอนที่เก้าสิบเอ็ดยังไม่ทันได้บอกลา ในใจของชุยหางสับสนวุ่นวายไปหมดเดิมทีกลัวว่าจะต้องเจอหน้าหลูจื้อแต่พอตอนนี้ไม่เจอเขาก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาเป็นเพราะตนจริงๆหรือเปล่านะ ครูฝึกครับครูฝึกประจำห้องของพวกเราล่ะครับเหลียงจื้อเอ่ยถามออกไป ครูฝึกประจำห้องสองพูดขึ้นว่าเขามีธุระนิดหน่อยช่วงบ่ายวันนี้ฉันจะเป็นคนดูแลพวกนาย ถ้าอย่างนั้นเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ครับเหลียงจื้อถามเพิ่มไปอีกประโยค ไม่รู้เรื่องนี้ต้องรอดูคำสั่งจากเบื้องบนนะคำพูดของครูฝึกประจำห้องสองเผยสาเหตุการหายตัวไปของหลูจื้อออกมาแล้วดูเหมือนจะไม่ใช่เพราะเรื่องแฟนสาวแล้วก็ไม่ใช่เพราะชุยหังแต่เป็นเพราะเบื้องบนต่างหาก หลังจากที่อารมณ์ของชุยหางผ่อนคลายลงไปนิดหน่อยแล้วทันใดนั้นเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าหากเบื้องบนสั่งให้หลูจื้อไปล่ะถ้าเป็นแบบนั้นตัวเองก็จะไม่มีโอกาสได้เจอหน้าหลูจื้ออีกแล้วแล้วก็ไม่สามารถอธิบายกับเขาด้วยว่าคำพูดที่ตนพูดไปเมื่อเช้านี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เขาพูดแบบส่งเดชเท่านั้น อีกอย่างเขาก็อาจจะยื่นคำร้องกับเบื้องบนไปแล้วว่าในกลุ่มของนักศึกษากลุ่มนี้มีคนแปลกประหลาดอย่างเขาอยู่ ดังนั้นจึงอยากจะกลับเข้ากรม ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้แบบไหนก็ตามท้ายสุดแล้วก็คือเขาจะไม่ได้เจอหลูจื้อแล้วและไม่ทันแม้แต่จะบอกว่าลาก่อนสักคำเลยด้วย ทุกคนเหมือนจะกำลังแอบกระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกันแต่เสียงไม่ได้ดังมากนัก เอาล่ะแถวสองแถวสามทั้งหมดตอนเรียงหนึ่งแลขวามองระเบียบแถวครูฝึกประจำห้องสองสั่ง นักเรียนห้องสองห้องสามต่างก็ขยับเข้าไปยืนประจำที่ของตัวเองอย่างรวดเร็ว ห้องสองก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่งส่วนห้องสามก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ครูฝึกประจำห้องสองยังเหมือนจะจงใจเดินมาหยุดตรงหน้าของชุยหังด้วยก่อนจะใช้สายตาลึกซึ้งสนใจมองมาที่เขาครู่หนึ่งด้วย แย่แล้วชุยหังกำลังคิดว่าดูเหมือนตอนนี้ที่หลูจื้อต้องไปจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาแน่นอน แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้ามันรุนแรงขนาดนั้นเลยหอรออ ตนก็แค่พูดอะไรออกไปนิดหน่อยเท่านั้นยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย วันนั้นตัวเองถึงกับจูบเขาด้วยซ้ำก็ไม่เห็นเขาจะอะไรเลย หรือว่าวันนี้เขาตั้งใจอยากจะล้างสมองชุยหังแต่ผลปรากฏว่าเขาเกือบจะถูกชุยหังวางยาพิษแทนดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเสียหน้า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตอนนี้ชุยหังมีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นก็คือที่หลูจื้อไปมันมีความเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแน่นอน ความคิดนี้มันทำให้ระบบความคิดที่ต้องรับผิดชอบของเขาหนักอึ้งขึ้นมาถึงแม้ว่าตัวเองจะเพิ่งรู้จักกับหลูจื้อได้ไม่นานแต่ก็มักจะรู้สึกเสมอว่าสำหรับในใจของชุยหังแล้วเขาเหมือนทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ อย่างน้อยในช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็คงจะไม่มีทางที่จะลบมันออกไปได้แน่ เตรียมเท้าสัญญาณหนึ่งขยับหนึ่งหนึ่งครูฝึกประจำห้องสองไม่รอช้าพูดมากไร้สาระและเริ่มการฝึกทันที เป็นเพราะจำนวนคนค่อนข้างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาอยู่นานกว่าจะครบรอบ แล้วหลังจากนั้นถึงจะตะโกนสั่งคำสั่งต่อไปได้ และแน่นอนว่าแบบนี้ยิ่งทำให้พวกเขาเหนื่อยมากขึ้นไปอีก แต่ทว่าชุยหังกลับรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าภายในใจมันเกินกว่าความเหนื่อยล้าทางร่างกายของเขาไปแล้ว เหมือนว่าตัวเขามันชาไปหมดแล้วยังไงอย่างนั้น ความรู้สึกเหมือนมีสิ่งของบางอย่างเพิ่งจะผ่านข้างกายของเขาไป แล้วก็เดินหายจากไปเลยอะไรแบบนั้น เขานึกถึงชยาอี้ชิวขึ้นมาเขารู้แล้วว่าตัวเองควรจะให้คำตอบอะไรกับเขาดี สำหรับคนที่ตนเองไม่สามารถตัดสินใจที่จะรักได้ ก็อย่าไปรบกวนความสุขของเขาเลยจะดีกว่า การที่พวกเขาทั้งคู่ต่างยืนอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเพื่อนหรือเพื่อนบ้านเกิดเดียวกันธรรมดาธรรมดาแบบนี้มันก็ดีมากแล้ว ตลอดทั้งช่วงบ่ายหลูจื้อก็ไม่กลับมาอีกเลย ด้านชุยหังก็เอาแต่ทำหน้าอมทุกข์ดูไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เหลียงจื้อหันมาถามเขาก็บอกแค่ว่าเป็นเพราะอากาศร้อนเกินไปเท่านั้น โดยเฉพาะอากาศร้อนหลังจากที่ฝนตกตลอดช่วงเช้าแบบนี้ยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้นไปอีก พระอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนตัวลงไปทางด้านทิศตะวันตกอย่างช้าๆแต่ว่ายังไม่ทันได้ลับลงไป บนถนนริมสนามกีฬามีรถทหารคันหนึ่งวิ่งเข้ามา คล้ายๆกับคันที่หลูจื้อเคยขับมันในครั้งแรกที่เจอกันวันนั้น ทุกคนต่างก็หันไปมองทิศทางดังกล่าว บรรดาครูฝึกเดินเข้ามารวมตัวกันแล้วมองไปทางนั้น มีใครคนหนึ่งลงมาจากรถสวมชุดเหมือนกันกับบรรดาครูฝึกทุกคน สวมหมวกห่อตาลใบใหญ่แต่ทว่ารูปร่างมองไปแล้วดูอ้วนนิดหน่อย ครูฝึกประจำห้องสองดูเหมือนจะจำคนคนนั้นขึ้นมาได้ในทันทีก่อนจะพูดพึมพำขึ้นมาหนึ่งประโยคว่าเขามาทำไมเนี่ย